ต้องยอมสยบและยอมรับในความฉกาจฉกรรจ์แห่งพิษสงแม่ไม้มวยไทย ถึงวันนี้มวยไทยกลายเป็นศิลปะที่ทั่วโลกยอมรับ เป็นศิลปะที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ และเป็นความภาคภูมิใจของเลือดไทยทุกคน เราโชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย ซึ่งมีมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติ ซึ่งไม่มีใครเสมอเหมือน ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรรับเชิญจากสื่อมวลชนเหยี่ยวดำมวยสยาม
ขอบคุณอาจารย์ประมวลเยือนนามครับถือว่าเป็น ผู้ที่มีบทบาท เกี่ยวกับวงการมวยของจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นผู้อาวุโสวงการมวยจังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องครับนี่คือศึกสักการะไหว้ศาลหลักเมืองอำเภอภูสิงห์นะครับต้องต้องบอกก่อนนะครับ วันนี้ต้องยกเครดิตให้ทีมงานลูกคนรวยนะครับทำให้พวกเราได้ดูมวยดีมวยฟรีปรบมือให้กับทีมงานลูกคนรวยด้วยครับ ก่อนที่จะ เข้าสู่พิธีเปิดครับ เสี่ยเบิ้มจันทบุรีนะครับผู้นี้เชิญชวนนะครับร่วมพิธี ยกฉัตร พระประธานอุโบสถที่วัดพรมทองตำบลละลมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับอ่ะใครที่เป็นสายบุญก็จะลืมนะครับถือว่าเป็น งานบุญอีกงานหนึ่งของอำเภอภูสิงห์นะครับแล้วก็โอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญ ตัวแทนของ กำนันทั้งเจ็ดตำบลของอำเภอภูสิงห์นะครับบนเวทีเลยนะครับเรียนเชิญกำนันทั้งเจ็ดตำบลของอำเภอภูสิงห์บนเวทีนะครับ เรียนเชิญนะครับ นี่ถือว่าเป็น ขุมกำลังหลักของ งานในวันนี้ด้วยนะครับนี่ครับปรบมือกับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอภูสิงห์ ทุกท่านเลยนะครับทั้งเจ็ดตำบลนะครับ แล้วก็เรียนเชิญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเจ็ดตำบลครับบนเวทีเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษครับ มีโอกาสต้อนรับท่านนายอำเภอ คนใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น เป็นช่วงพิธีเปิดนะครับ เรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเจ็ดตำบลนะครับ อำเภอภูสิงห์นี่มี ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตำบลนะครับ เดี๋ยวรอให้ทุกท่านขึ้นมาครบนะครับก็จะ แนะนำตัวแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันพิเศษครับ พี่น้องชาวอำเภอภูสิงห์ได้มีโอกาสต้อนรับ ตุ้ยรฟชนะครับหลายท่านก็คงจะรู้จักแต่ชื่อ อาจจะไม่เคยเห็นหน้าครับปรบมือต้อนรับตุ้ยรฟชครับท่านผอ.สุริยันศรีพิธาธนสกุลครับแขวงการทางหลวงชนบทศรีสะเกษครับเรียนเชิญผอ.ตุ้ยครับ แล้วก็เรียนเชิญเสี่ยเบิ้มจันทบุรีครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเสี่ยอั้นคุณอภิชาติเกียรติพิสารนะครับเกียรติสารนะครับเรียนเชิญนะครับ แล้วก็เสี่ยทองเรียนเชื้อสานะครับภูวดลอาหารสดครับบนเวทีด้วยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญร้านภูสิงห์วัสดุครับเรียนเชิญร้านภูสิงห์วัสดุด้วยครับ แบ็คเทเลคอมครับ นี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง รายการมวยนัดพิเศษครับศึก สักการะไหว้ศาลหลักเมืองอำเภอภูสิงห์ครับพี่น้องครับก่อนที่จะ โอ้เสี่ยไพโรจนาครับเชิญครับ เชิญครับเสี่ย ไพโรจนาเลยครับ วันนี้มี ฝ่ายปกครองท้องที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นแล้วก็นักธุรกิจ นะมามาพร้อมหน้าพร้อมตากันเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ครับท่านมาอยู่ฝั่งนี้แป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชุดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับตรงนี้ห่างแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ากระเทบแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ พี่น้องครับศึก สักการะไหว้ศาลหลักเมืองอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นวันพิเศษนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพ่อเมืองคนใหม่นะครับท่านได้ย้าย มาอยู่อำเภอภูสิงห์ทราบข่าวว่าประมาณไม่ถึงสองสัปดาห์ นะครับไม่ถึงสองสัปดาห์ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวอำเภอภูสิงห์ที่จะได้ต้อนรับ ท่านพ่อเมืองคนใหม่ครับเสียงปรบมือต้อนรับนายบัญชาจันทรงค์ครับท่านนายอำเภอภูสิงห์ครับ นี่ครับท่านพ่อเมืองคนใหม่ครับท่านมาไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดระเบียบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดจัดระเบียบแป๊บหนึ่งครับทุกท่านเดี๋ยวมาอยู่ทางฝั่งนี้ครับจะได้เห็น แขกผู้มีเกียรตินะครับเราจะได้แนะนำ ทีละท่านนะครับ
เอาผมไปทางโน้นหน่อย
พี่น้องครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับฝ่ายปกครอง
ท่านยืนตรงกลางครับ ท่านนายอำเภอยืนตรงกลางครับ
ท้องที่นะครับ
ท่านครับ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูสิงห์นะครับ ท่านแรกนะครับ นายสิริพงศ์กุลวงศ์นะครับกำนันจากตำบลตะเคียนรามประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอภูสิงห์ครับปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่สองนะครับนายสหัสใจมนครับกำนันจากตำบลห้วยทิชชูนะครับ ท่านที่สามนะครับนายพุทธพรพลธรรมพรกุลนะครับกำนันจากตำบลดงรักครับ ท่านที่สี่นะครับนางนันทพรรัตนพันธ์กำนันจากตำบลโคกตาลครับ เป็นสุภาพสตรีนะครับกำนันหญิงหญิงแกร่งนะครับ แล้วก็ท่านที่ห้า นางมิ่งกบลดาระหงนะครับกำนันจากตำบลละลมนะครับ สุภาพสตรีมีสองท่านนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านที่หกนะครับนายสมบัติสุขงามกำนันจากตำบลไพรพัฒนาครับ ท่านที่เจ็ดท่านสุดท้ายนะครับกำนันบรรจงจันทสุขกำนันจากตำบลห้วยตะมอนครับ แล้วก็มาถึงฝ่าย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเริ่มจากประธานชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ของอำเภอภูสิงห์ครับท่านเป็นกำนันจากตำบลตะเคียนรามครับท่านนายกในแพงตาครับ แล้วก็ท่านที่สองครับนายทูลวงทองครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละลมนะครับ ท่านที่สามนะครับนายเกรียงไกรธรรมบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยตะมอนนะครับนายกไก่ครับล่าสุดจัดงานโอ้สมบูรณ์แบบนะครับเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นนายก สายธรรมะนะครับท่านสำเร็จไพบึงครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพรพัฒนาครับ ท่านที่ห้านะครับท่านเป็นนายกจากตำบลดงรักครับ นายกนิติกรธรรมพรนะครับ แล้วก็ท่านที่หกครับนี่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลางครับท่านทวินตรองจิตครับ วันที่สิบสองเมษายนครับงานเจ้าพ่อสิงห์คู่มวยชกกลางวันนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านที่เจ็ดท่านสุดท้ายครับนายวิสิตทองเลิศนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยติดชูครับ นี่ถือว่าเป็นขุมกำลังหลักๆของ อำเภอภูสิงห์นะครับทั้งฝ่ายปกครองและก็ฝ่ายบริหารนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ผู้อำนวยการแขวงการทางชนบทศรีสะเกษครับผอ.สุริยันศรีพิธาธนสกุลนะครับเสียตุ้ยรอพชครับหรือว่าตุ้ยรอพชครับมาถนนหนทางสะดวกสบายครับ เสียเบิ้มจันทบุรีครับอีกท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็มี เสียอั๋นคุณอภิชาติเกียรติสารนะครับ นี่เสียอั๋นนะครับ เสียทองเรียนเชื้อสาครับภูบดลอาหารสดครับ โอ้ไพโรธนาเชิญครับไพโรธนาครับนี่ครับ ภูสิงห์วัสดุครับเชิญครับภูสิงห์วัสดุครับนี่ครับ มานี่ขุมกำลังหลักๆเลยครับมีแต่กับว่ามีปตทภูสิงห์ด้วย เป็ดเทเลคอมครับ พี่น้องครับนี่คือ ผู้ที่ทำให้พี่น้องชาวอำเภอภูสิงห์แล้วก็คนวงการมวยได้ดูมวยดีมวยฟรีครับปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะครับ แล้วก็โอกาสนี้ก็ เชิญท่านบัญชา จันทรงค์นะครับท่านนายอำเภอภูสิงห์ได้ให้โอวาทแล้วก็เปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
ครับท่านผอรพชเนาะขอขออนุญาตอาจจะจำไม่ได้ แล้วก็ท่าน นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านกำนัน แล้วก็ ท่านผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวอำเภอภูสิงห์แล้วก็ ทุกๆท่านนะครับที่ได้มาชมการชกมวยในวันนี้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นครั้งแรกนะที่ที่เพิ่งมีโอกาสนะครับได้ มาชมการชกมวย สดๆแบบนี้นะครับ ก็เห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจนะครับ ทางท่านผอ ทางหลวงนะครับ ท่านก็ให้ข้อคิดว่า พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความสนใจนะครับในการที่จะให้ลูกหลานเนี่ยเรียนรู้ศิลปะมวยไทยนะครับ แล้วก็หากใครมีฝีมือดีก็สามารถที่จะ ฝึกซ้อมแล้วก็สามารถ ประกอบอาชีพได้นะครับ ส่งเสริมประกอบอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้ชม สองสามคู่นะครับ ก็เห็นน้องๆมีความตั้งใจนะครับ แล้วก็ ทุกๆคู่ที่ต่อไปที่จะทำการชกนะครับ ขอให้พวกเรานะครับทำการชกแล้วก็แข่งขันด้วยความมี สปิริตมีน้ำใจนะครับของนักกีฬานะครับ ก็สู้กันด้วยความเต็มที่นะครับ เต็มที่นะครับ แล้วก็ ให้พวกท่านให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมและเชียร์กันอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับ ก็ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะท่านรอมาหลายหลายเวลาแล้วก็ขอเปิดการแข่งแข่งขันชกมวยนะครับ อย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ